ตำนานผีกลางทาง กลางป่ารกริมถนนสายเก่าระหว่างสองอำเภอ เป็นทางเปลี่ยวที่ชาวบ้านเรียกกันว่าทางผี เพราะมีโค้งรูปเคียวเดือนเสี้ยวและมีอุบัติเหตุเสียชีวิตแทบทุกปี ว่ากันว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อน มีแม่ลูกคู่หนึ่งประสบอุบัติเหตุรถคว่ำขณะเดินทางกลับจากวัดช่วงกลางคืน แม่รอดแต่เด็กชายวัย5 ขวบเสียชีวิตทันทีศพของเขาหายไปหลายวันกว่า จะเจอว่าไปติดอยู่ในพุ่มไม้ตรงโค้ง หลังเผาศพชาวบ้านเริ่มพบกับเด็กตัวเล็กๆใส่ชุดนักเรียนเดินอยู่ริมทาง เวลาตี 2เด็กคนนั้นจะเงยหน้าช้าๆพร้อมเสียงพูดเบาๆว่า ลุงครับไปวัดด้วยกันไหม แม่ยังรออยู่ มีคนเคยรับเด็กขึ้นรถแต่พอขับไปสักพัก กลับได้กลิ่นธูปลอยเอ่ยๆในรถ กระจกเป็นฝ้าจากไอเย็นแล้วหันไปข้างหลังก็ไม่พบเด็กคนนั้นอีกแล้ว เหลือแต่รอยโคลนเล็กๆเต็มเบาะหลัง เชื่อว่า หากเห็นเด็กเดินอยู่กลางทางเปลี่ยวตอนดึก อย่าชะลอรถอย่าถามชื่ออย่ามองเข้าตา เพราะถ้าเผลอรับขึ้นรถเมื่อไหร่จะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย